First blood. You have defeated a ultimate. Double kill. Your team has destroyed a tower. Legendary. Triple kill.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผม ValrestTH กันอีกแล้ว วันนี้เรามาเล่น Mganga mage เลนกลาง โคตรแห่งต้นเกม สวัสดีครับทุกคน นี่ เฮคีปอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังเฮคีป เอาปูด้วยมา ถอดไปก่อน เฮ้ยมันจะมาลาดนั่นน่ะ แล้วมันแรงจัดลาดด้วยแล้ว flicker ทำไมเนี่ย เกิดการ flicker เกิดขึ้นไม่เป็นไร ในเมื่อเราไม่ได้ปูเราได้เคป เราจะเอาเคปตัวนี้ไปแทน ป่าจนเนี่ยป่าจน เฮ้ยกระโดดมาเอาเฮ้ยมันก็มา สวัสดีครับคุณเคนขออนุญาต first blood เคนหน้าออกมาก่อนเพื่อน
An ally has been defeated.
เย็นๆ ผมยังไม่มีอติเลย โอ้ ถอยก็ได้เล่นหน้าแรงเกิน ขออนุญาตกลับบ้าน เดี๋ยวคลิปก่อน อย่าไปบนเราแป๊บ กีฬาแบ็กแมนเห็นหมด เห็นหมู่เห็นกันเป็นหมู่คณะ มากันเพียบเลย มังกรเหรอ เฮ้ยตอดให้หมด ตอดได้แค่นี้แหละ เฮ้ยมีคนพุ่งไปด้วย พุ่งมีคนเดียวแล้วเขาเอามังกรกันอยู่
An enemy has been defeated. An
ที่ตามมายังไงให้ทันแต่ไม่เป็นไรเขาได้เทลหนึ่งตัว
An enemy has been defeated.
เฮ้ยคีตาตายด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาปูไม่เอาปูแล้วเอาคนนี่แหละ ลาดนัก นี่ขออนุญาตติเอามันเออ
Enemy has been defeated.
นี่มันลาดปูตัวหนึ่ง อะไรวะเนี่ยเคน
An enemy has been defeated.
ลงแวนแล้วก็เดมิน่าครับ ไม่น่ารอด มันเป็นเทลน่ะเทลคนเดียวไหวหรือเปล่า ขโมยป่าโจรอีกแล้วโอ้ป่าโจร โหเดินสโลว์ กลับก็ได้ นี่กลับดีกว่า ที่นั่นดักพุ่มอาจจะมีคนมา หรืออาจจะไม่มีคนมา ไปดีกว่าไปเคลียร์กลางกัน มันม่วงแน่ อุ้ย สวัสดี แม็กเปิดอันตีพอดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
แม็กตายแล้ว ไม่ใช่แม็กป่าตาย
เหมือนว่าจะมีข่าวดีนะ
จะไม่ช่วยแม็กก่อนนั้นน่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
น่าจะไม่บวกกันมั้ง นี่ไงคีร่ามาแล้ว
An ally has been defeated.
แล้วก็ให้แม็กเคลียร์ล่างไปเลย ก็
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รู้สึกเหมือนโอเคพูดความรู้สึกที่ใกล้เคียงมากโอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีเทวาตีไม่โดนไม่เลย ขอตีกัน วิ่งแรงขอยัดฟิกเกอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยเป็นคนหิวช่วยด้วย
ยังไม่พร้อม
โอ้ยไม่ตายไม่ตาย
An ally has been defeated.
ไม่ตาย
An enemy has been defeated.
อะไร เพื่อน อุ้ย มันโดดมันโดด ไม่ตายเหรอตายแค่เคน
โอกาสผิดพลาดงั้น
เฮ้ยแบ็คแมนโอ้ คุณเคนใจเย็นก่อน เอ้ยขออนุญาตอันติสู้ ขออนุญาตขออนุญาตโอ้ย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 มันพุ่งมา
You have been defeated.
เด็บแบ็คแมนมาตัวนึง
You have defeated.
เก็บปูเก็บปู เน้นตังก่อน ยิ่งตังฉีกยิ่งดี เพราะเราคือเม็ดต้นเกมต้องฉีก เดี๋ยวเลดเกมจะยับเอา เลดเกมทำอะไรไม่ค่อยได้ บอกเลยว่ามันก็สายแทงอ่ะมันเถิก แต่ก็ เอา damage แหละมา ก็มาสิโอ้ยังไม่มีอากนี่ไม่ใช่ยังไม่มีไฟกาดใจเย็นเพื่อน เรื่องเลือด เลือดกับของเนี่ย เรื่องเลือด ได้กันเนี่ยแหละ ให้กับคีไปกัน ขโมยต้องการมานา
Onslaught.
เลน่าไปบนแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูก
Double kill.
เลน่าไปบน
โจมตี
โอ้เลน่าไปตายมากกว่า
Triple kill.
กลับก็ได้
Your team has destroyed a tower.
แม็กในป้อมแต่ว่า
Your team has destroyed a tower.
แม็กตีกับเคนแล้วก็
An ally has been defeated.
เรียบร้อยตาย แม็กไม่พร้อม เอากลางได้นะเอากลางได้โอเค เอากลางเอากลาง
Your team has destroyed a tower.
กลางไป ฟ้า เอาฟ้าไม่มี
Has destroyed a tower.
พุ่งมาตอนนี้มันเล็กจริงๆเลยน่ารัก
ไม่ใช่
ป้อมป้อมป้อมเป็นเขียนมาเรียนบอร์ดทิ้งก่อน เฮ้ยดึงสวยเรียบร้อย เรียบร้อยตาย ตายตายสามแล้วนะ ตายสี่ตายสี่ตายห้า triple kill แต่ไปได้ double kill
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เนี่ย 3-5
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเทรน โอ้แวนตาย เศร้าเลยเราไม่มีสตันอะไรช่วยเลย มีแต่สโลว์นะ เดี๋ยวไปก่อน ถอด ไปดีกว่าเย็นแล้วเพื่อนเราก็ไปแล้ว
Dragon and Slayer have evolved.
นี่ ลูกอมต่อเลยบอกเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตึกคันแรง
รวมตัว
เฮ้ยจะลากออกทำไมเนี่ยลากออกก็ดีนะนี่หน้าไปพอดี นี่ไม่ได้ มันนานเหลือน้อย
ถอย
เฮ้ยหลังป้อมมีมานาอยู่ไม่เป็นไร ตีธรรมดา ไปกินสนาม
รวมตัว ฉันจะไปเลนมังกร
ไปเล่นมังกรอย่างนั้นละ
รวมตัว
มาไปช่วยตี
ต้องการกำลังเสริม
เจอแค่นี้แหละมาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยเคนมา
Has been defeated.
เขาเสร็จแล้วเฮ้ยแมงวามันนั้นเลยเพื่อน แล้วเคนไม่เห็นแล้วเนี่ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แปลกประหลาดมาก ไม่ลูกอมแล้วลูกอมลูกอม เฮ้ยมีคนมามีคนหลง ขอตีโอ้ยตีเร็วเกินไป ก็ตีพิษตาย เฮ้ยเขาพุ่งมาโน่นแล้วเฮ้ยแบกมาแล้วแบกมา
Skill Ultimate
เรียบร้อยเรียบร้อยตายตาย
ยังไม่
ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยคุณไม่มีพุ่ง หลบกูไม่มีพุ่งเหมือนกัน
An ally has been defeated.
โอ้ย ใจเย็น ไม่มีพุ่ง มันต้องขนาดไหนนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
กำลังออกคายใจเย็นๆเพลงก็มา
ล้วนมีจุดหมายเดียว
นี่เผาคีบกลางไป นี่ตอด โอ้ยโอ้ยเดินตันไม่เป็นไรเลือดเต็ม หลบผิว
Skill Ultimate
โอเคมีผิวแล้วผิวเว้ยโอ้โห
Down.
กายภาพแรงเกินไป เดี๋ยวขึ้นตั้ม เว้นนิดหน่อย
ผิดพลาด
แล้วก็ เปลี่ยนมาออกมาก็น่าจะดีนะเนี่ย เอาแช่ก่อนแล้วกัน
Team has destroyed a tower.
ขึ้นแช่ก่อนจะได้แบบมี damage แล้วก็มีกันตัวเองด้วย
An enemy has been defeated.
มันจบไหมเนี่ยมาไม่ทัน
Ultimate.
ตายกันเลยอะ แหวนมันก็ต้นเกมมันก็เป็นชัยชนะของเรา โอ้โห
Victory!
ตอนเกมโคตรเถื่อน คอมมาอุ้ยดาวเดียว ตาต่อไปจะชนะไหมนะ Legendary โอ้วัน MVP โอ้แต่เราได้ 11.2 โอ้ทำไม่น่าเลย นี่รวมเอาของได้แค่นี้โอ้ยทำไมเราเยอะมากเลย บ๊ายบาย ทุกคน อย่าลืม Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา